Ani-Talk ในวันนี้จะมาพูดถึงเอลฟ์ตนหนึ่ง เอลฟ์ที่รับการยอมรับว่ามีฝีมือที่ร้ายกาจ เป็นเอลฟ์ที่อยู่ในจุดสูงสุดของเอลฟ์หรือก็คือเอลฟ์ที่มีตำแหน่งเป็นพระราชาแห่งอาณาจักรเอลฟ์ และเอลฟ์ตัวนี้มีชื่อว่าเดเคม โฮแกน กษัตริย์เอลฟ์จากผลงานเรื่อง Overlord ครับ ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับฟัง และแน่นอนคลิปนี้มีสปอย เดเคม โฮแกน คือกษัตริย์ของอาณาจักรเอลฟ์ดินแดนที่อยู่ในป่าเอเวอร์เชอร์ ป่าขนาดใหญ่ที่มีขนาดพอๆกับป่าท็อปรวมกับเทือกเขาอาเซลดิเซีย พ่อของเดเคม คืออดีตผู้เล่นอิกดาซิลที่ปรากฏตัวเมื่อ 500 ปีก่อนครับ ถึงแม้ข้อมูลจะมีออกมาไม่มากนัก แต่มันก็พอทำให้รู้ครับ ว่าพ่อของเดเคมคือหนึ่งใน8ราชากิเลสที่เคยก่อความวุ่นวายบนโลกใบนี้ ทั้งสังหารเทพผู้ปกป้องของสเลน ทั้งทำลายเมืองทำลายประเทศไปนับไม่ถ้วน รวมถึงจัดการเผ่าพันธุ์ที่แข็งแกร่งไปมากมาย โดยเฉพาะเหล่าดราก้อนลอร์ด มังกรที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก และพ่อของเดเคมยังถูกยกย่องว่าเป็นนักรบเกราะเบาที่แข็งแกร่งที่สุดในเวลานั้น ส่วนสถานะปัจจุบันของเขาคือเสียชีวิตไปแล้วครับ เดเคมคือเอลฟ์แห่งป่าที่มีสายเลือดของผู้เล่นอิกดาซิล ในฉบับนิยายไม่ได้มีบอกเอาไว้ครับ ว่าเดเคมโตมายังไง ถูกเลี้ยงดูแบบไหน ได้รับการสั่งสอนที่ดีหรือไม่ แต่นิสัยใจคอที่แสดงออกมาก็พอจะทำให้รู้ ว่าเดเคมคงไม่รับการสั่งสอนที่ดีขนาดนั้น เพราะเขาคือกษัตริย์ที่ไม่เห็นหัวประชาชน ไม่สนใจว่าประชาชนจะเป็นยังไง แนวคิดที่เดเคมมีต่อประชาชนของเขา คือกษัตริย์เป็นตัวตนที่อยู่ในจุดสูงสุด เป็นตัวตนที่ประชาชนต้องรับใช้ ไม่ได้เป็นตัวตนที่ต้องดูแลประชาชน ถึงแม้กษัตริย์จะมอบความเมตตาให้หรือไม่ ประชาชนก็ต้องพึงพอใจในความเมตตานั้นเท่านั้น วันแต่ละวันของเดเคมหมดไปกับการใฝ่หาความแข็งแกร่ง การสร้างสายเลือดที่แข็งแกร่งกว่าตัวเขา การใฝ่หาความแข็งแกร่งในที่นี้ ไม่ได้หมายความว่าเดเคมอยากจะแข็งแกร่งขึ้นนะครับ แต่มันหมายความว่าเดเคมอยากได้ผู้สืบทอดที่แข็งแกร่ง เอลที่แข็งแกร่งกว่าตัวเขาในตอนนี้ แต่ก่อนจะไปเรื่องผู้สืบทอด ตอนนี้เรามาดูความแข็งแกร่งของเดเคมกันสักนิด เดเคมคือเอลฟ์แห่งป่าธรรมดา ไม่ได้เป็นไฮเอลฟ์หรือเอลฟ์ลอร์ด เป็นเอลฟ์ทั่วไปเหมือนประชาชนในอาณาจักร แต่สิ่งที่เขาแตกต่างจากเอลฟ์ทั่วไป คือสีของดวงตาที่มีสีดวงตาทั้งสองข้างแตกต่างกัน แถมผมยังเป็นสีขาว และผิวกายยังซีดเผือดราวกับคนขาดเลือด มันคือสัญลักษณ์ของเอลฟ์ราชวงศ์ที่ประชาชนต่างให้การยอมรับ ทักษะความสามารถของเดเคม คือสมรรถภาพทางกายที่ดีเยี่ยม และความโดดเด่นเรื่องพลังเวทที่อยู่เหนือกว่าวีรชน จากการประเมินของไอมองว่า หากเดเคมอยู่ในอิกดาซิล เดเคมคงมีเลเวลราวๆ70 มีความสามารถสูงกว่าเหล่าไพอาดิสเล็กน้อย และมีพลังเวทมหาศาล พอๆกับเชลเทีย แต่ถึงแม้พ่อของเดเคมจะเป็นผู้เล่น และเป็นนักรบเกราะเบาที่แข็งแกร่งที่สุดในเวลานั้น แต่เดเคมกลับไม่มีทักษะของนักรบเกราะเบาเลยสักนิด ความโดดเด่นของเดเคมคือเวทมนต์ และหนึ่งในเวทที่ร้ายกาจที่สุดของเดเคม คือเวทอัญเชิญ Primal Earth Elemental ภูตดินต้นกำเนิดที่มีเลเวลเกิน 80 และเดเคมสามารถควบคุมภูตดินตัวนั้นได้ดั่งใจนึก ด้วยพลังเวทมหาศาลของเขานั่นเอง แต่อย่างไรก็ตาม เดเคมยังใช้เวทระดับ 10 เวทที่คนทั่วไปในโลกใบนี้แทบใช้ไม่ได้ Mercy of Shoria Robusta เวทที่มีพลังพอๆกับ Reality Slash ของไอ พลังของเวทนี้มีผล 3 อย่างครับ 1 คือพลังกายจะค่อยๆเพิ่มขึ้นตามเวลาที่ผ่านไป 2 คือต้านทานคำสั่งตายทันที และ 3 คือหากพลังกายเป็นศูนย์และตายไป ผู้ไล่เวทจะรับการคืนชีพทันที โดยที่เลเวลจะไม่ถูกหักลบใดๆทั้งสิ้น นั่นหมายความว่า หากใครต้องการสังหารเดเคม คนคนนั้นต้องสังหารให้ได้2ครั้งนั่นเอง กลับมาที่ผู้สืบทอด อย่างที่บอกไปครับ ว่าเดเคมคือเผ่าเอลฟ์แห่งป่าธรรมดา ไม่ได้เป็น High Elf หรือเอลฟ์ลอร์ดสายพันธุ์ที่แข็งแกร่งกว่าเอลฟ์ทั่วไป แต่เดเคมกลับแข็งแกร่งกว่าเอลฟ์ทุกตนอย่างลิบลับ ถ้าไม่นับพ่อของเขานะครับ เดเคมจึงมีความคิดว่าความแข็งแกร่งไม่ได้อยู่ที่เผ่าพันธุ์ แต่อยู่ที่สายเลือด ดังนั้นหากเขามีทายาท ทายาทของเขาก็อาจจะแข็งแกร่งเทียบเท่า หรือแข็งแกร่งกว่าเขาก็เป็นได้ สิ่งที่เดเคมทำคือหมกมุ่นอยู่กับการผลิตทายาทออกมา เดเคมเรียกเอลฟ์เพศหญิงวัยเจริญพันธุ์มากมายเข้าปราสาท และผลิตลูกอยู่อย่างนั้นโดยไม่สนครับ ว่าเอลฟ์เหล่านั้นจะเต็มใจหรือไม่ เพราะต่อให้ไม่เต็มใจ พวกเธอก็ขัดอะไรเดเคมไม่ได้ ความหมกมุ่นของเดเคมเลยเถิดไปไกล ถึงขั้นเคยถามทหารคนใกล้ชิด ว่านายมีลูกสาวไหม หรือถ้าลูกสาวยังไม่ถึงวัยเจริญพันธุ์ นายจงนำภรรยาของนายมาแทนก่อน ตรงนี้จะบอกว่าเดเคมไม่แคร์ความรู้สึกคนอื่นก็คงไม่ผิดอะไรครับ แต่ถ้าจะขยายความว่าเดเคมมีชุดความคิดที่บิดเบี้ยว ก็คงบอกอย่างนั้นได้เช่นกัน เพราะในมุมมองของเดเคม เขามองว่าเหล่าเอลฟ์เพศหญิงควรจะดีใจ ที่รับเลือกให้อุ้มท้องลูกของกษัตริย์ มันคือรางวัลใหญ่ที่ไม่ใช่ทุกคนจะได้รับ และหากมีเอลฟ์เพศหญิงตนไหนเลือกจบชีวิตตัวเอง เดเคมจะรู้สึกงุนงงว่าทำไปทำไม ทำเพื่ออะไร ในเมื่อเขาก็มอบความเมตตาให้ขนาดนี้ เดเคมถึงขั้นคิด ว่าที่เอลฟ์เหล่านั้นเลือกจบชีวิตตัวเอง เป็นเพราะว่ารู้สึกผิด ที่ให้กำเนิดลูกที่แข็งแกร่งออกมาให้ตัวเขาไม่ได้เลยทีเดียวครับ การใช้ชีวิตแบบนี้ของเดเคมทำให้เขามีทายาทเกิดมามากมาย ส่วนใหญ่แล้วล้วนเกิดจากเอลฟ์เผ่าพันธุ์เดียวกัน แต่ทายาทของเดเคมกลับอายุไม่ยืนเลยสักนิด ไม่ได้เป็นเพราะ DNA หรือโรคภัยอะไรครับ แต่เป็นเพราะเดเคมส่งลูกมากมายของเขาไปสนามรบ ในมุมของเดเคม เขามองว่าความแข็งแกร่งเกิดจากประสบการณ์จริง ไม่ได้เกิดในตำราและลานฝึกฝน เดเคมยังเลือกส่งลูกมากมายที่มีอายุ 7-8 ขวบ ไปอยู่แนวหน้าของสนามรบ ให้เผชิญกับศัตรูที่แข็งแกร่ง ให้ยืมกระทั่งอาวุธของราชวงศ์ เพื่อหวังให้ประสบการณ์ในสนามรบช่วยดึงพลังที่แท้จริงออกมาได้ แต่จนถึงตอนนี้ก็ไม่มีลูกคนไหนรอดชีวิตเลยครับ ทุกคนต่างถูกจัดการจนหมดสิ้น ทั้งจากสัตว์ปีศาจ จากทหารผู้รุกราน ไปจนถึงทหารที่อยู่ในระดับวีรชน ถ้าจะบอกว่าลูกของเดเคมอ่อนแอ ก็คงพูดแบบนั้นไม่ได้ หลายคนแข็งแกร่งถึงขั้นจัดการทหารมนุษย์ไปหลายพันนายด้วยตัวคนเดียว แต่ที่แพ้ เพราะแพ้ให้ตัวตนระดับวีรชนก็แค่นั้น ส่วนเดเคมที่สูญเสียลูกไปมากมาย กลับไม่มีความรู้สึกเสียใจเลยสักนิด กลับกัน เดเคมแค่รู้สึกเหนื่อยหน่ายที่ทายาทของเขาไม่แข็งแกร่งตามเป้าหมาย ก่อนจะลงมือผลิตลูกอีกครั้ง เพื่อทำตามเป้าหมายที่วางไว้ให้ได้ ความทะเยอทะยานของเดเคมคือหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้อาณาจักรเอลฟ์กับศาสนจักรสเลนกลายเป็นศัตรูกันครับ ย้อนกลับไปสมัยพ่อของเดเคม อาณาจักรเอลฟ์ที่ตั้งอยู่ในป่าเอลเวเชอร์ คืออาณาจักรที่มีพันธมิตรเป็นศาสนจักรสเลน ประเทศของมนุษย์ ที่มีพรมแดนติดกับป่าเอเวอร์เชอร์ ทั้งสองอาณาจักรต่างเป็นพันธมิตรที่ดีต่อกัน มีการค้าขายระหว่างอาณาจักร ความสัมพันธ์ทางการทูตเรียกว่าแน่นปึก แต่พอมายุคของเดเคม เดเคมกลับทำลายความสัมพันธ์นั้นให้พังยับเยิน เพราะเดเคมนำไปลักพาตัวหญิงสาวชาวมนุษย์ หญิงสาวผู้เป็นคนของศาสนจักร และนำเธอมากักขัง ล่ามโซ่ตรวน ข่มเหงเพื่อให้เธออุ้มท้องลูกของเขา มันไม่ใช่การลักพาตัวด้วยความรัก ไม่ใช่การลักพาตัวด้วยความใคร่ แต่เป็นการลักพาตัวเพราะอยากทดลอง ว่าถ้ามนุษย์มีลูกกับเอลฟ์ ลูกที่เกิดมาจะแข็งแกร่งกว่าเขาหรือไม่ แถมมนุษย์ที่เดเคมลักพาตัวมา ยังไปถึงไพ่ตายของศาสนจักรสเลนในตอนนั้น หญิงสาวที่มีสายเลือดของมนุษย์เทวะไหลเวียนในร่างกาย การกระทำของเดเคมทำให้ศาสนจักรสเลนโกรธมาก ถึงขั้นประกาศอย่างเป็นทางการ ว่าเดเคมคืออาชญากรที่ต้องกำจัด และศาสนจักรสเลนยังประกาศสงครามกับอาณาจักรเอลฟ์อย่างเป็นทางการอีกด้วยครับ ส่วนหญิงสาวที่ถูกลักพาตัวมาในตอนนั้น ในภายหลังเธอได้รับการช่วยเหลือจากคัมภีร์นิลการ กลุ่มทหารที่แข็งแกร่งที่สุดของศาสนจักรสเลน และหลังจากนั้นไม่นาน เธอได้ให้กำเนิดทารกสาวขึ้นมาหนึ่งคน เด็กสาวที่มีสายเลือดของเอลฟ์ทายาทของผู้เล่นอิกดาซิล และสายเลือดของมนุษย์เทวะ ตัวตนที่แข็งแกร่งเป็นอันดับต้นๆของโลกใบนี้ เด็กสาวคนนั้นมีชื่อว่า แอนทิลีน เฮลาน โฟเช หรือในชื่อเดิม เซชิ เซซึเม AKA สิ้นลมสิ้นใจครับ บทบาทเด่นของเดเคมเริ่มขึ้นในนิยาย Overlord เล่มที่ 15 ครับ ในตอนนั้นเป็นตอนที่ศาสนจักรสเลนส่งทหารเข้ามาในป่าเอเวอร์เชอร์ และกลุ่มทหารในตอนนั้น นำโดยกลุ่มคัมภีร์เพลิงผลาญพร้อมกับทหารอีกหลายพันชีวิต เดเคมได้ส่งเด็กสาวเอลฟ์มาเผชิญหน้าเพียงลำพัง เด็กสาวเอลฟ์คนนั้นคือลูกของเดเคมกับเอลฟ์เพศหญิง หนึ่งในลูกมากมายที่เดเคมคาดหวังในความแข็งแกร่ง และเธอมีชื่อว่าลูกิ เดเคมให้ลูกิยืมธนูเวทที่รับสืบทอดมาจากพ่อของเขา อดีตราชาเอลฟ์ผู้แข็งแกร่ง พลังของธนูเวทขันนั้น คือทันทีที่ยิงออกไป ลูกธนูจะลัดเลาะไปตามช่องว่างของต้นไม้ ก่อนจะแตกตัวออกกลายเป็นห่าฝนธนูที่พุ่งเข้าใส่เป้าหมาย มันคือพลังที่เหมาะกับการจัดการศัตรูทีละจำนวนมาก หากเป้าหมายเป็นทหารธรรมดา จะรับความเสียหายถึงขั้นเสียชีวิต แต่หากเป็นทหารที่มีความสามารถขึ้นมาหน่อย ก็สามารถเอาชีวิตรอดมาได้ แต่ก็ไม่พ้นบาดแผลทั่วร่างกายครับ ลูกิสังหารทหารศาสนจักรสเลนไปมากมาย แต่สุดท้ายเธอก็เสียชีวิต ด้วยฝีมือของพวกชูเอ็น คัมภีร์เพลิงผลาญของศาสนจักรสเลน ที่ระดมยิงธนูเวทใส่เธอในระยะประชิด หลังลูกิถูกสังหาร เดเคมก็โผล่ออกมาให้คนของสเลนเห็นหน้า เดเคมไม่ได้โผล่มาล้างแค้นอะไรครับ เดเคมแค่โผล่มาเก็บธนูกลับคืน ก่อนจะเรียกภูตดินต้นกำเนิดออกมา และสังหารคนของศาสนจักรสเลนตรงนั้นจนหมด ด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียว ส่วนแม่ของลูกิที่รู้ว่าลูกเสียชีวิต ก็ทนต่อความเจ็บปวดที่มีไม่ได้ สุดท้ายเธอจึงจบชีวิตของตัวเอง ด้วยการกระโดดหน้าต่างของปราสาทเพื่อลาจากโลกใบนี้ ตรงนี้ต้องขอขยายความเล็กน้อยครับ ในตอนที่เดเคมเก็บอาวุธกลับมา เขาได้บอกแม่ของลูกิด้วยสีหน้าเรียบเฉย สีหน้าที่ไม่มีแม้แต่ความเศร้า แถมหลังพูดจบ เดเคมยังสั่งให้แม่ของลูกิไปเตรียมตัวและมาหาเขาที่ห้อง เพื่อปั้นลูกคนใหม่มาทดแทน แม่ของลูกิรับไม่ได้ครับ เพราะนอกจากจะบังคับให้อุ้มท้อง เดเคมยังบังคับให้เธอไปหาที่ห้อง ทั้งที่เธอเพิ่งสูญเสียลูกในสนามรบ ดังนั้น เธอจึงเลือกจุดจบอย่างที่ผมเพิ่งพูดไปนั่นเอง แต่ถ้าถามว่าเดเคมเศร้าใจที่แม่ของลูกจากไปไหม ก็ต้องตอบว่าไม่เลยสักนิด กลับกัน เดเคมยังคิดไปเอง ว่าเธอเลือกจบแบบนี้เพราะรู้สึกผิดต่อเดเคม ที่ให้กำเนิดทายาทที่อ่อนแอออกมานั่นเอง บทบาทของเดเคมกลับมาอีกครั้งในนิยาย Overlord เล่มที่ 16 ในตอนนั้นเป็นช่วงที่ศาสนจักรสเลนยกระดับความรุนแรง เพิ่มกำลังทหาร และส่งทหารเข้าไปชิดชายแดนของอาณาจักรเอลฟ์ให้มากขึ้น เพราะศาสนจักรสเลนในตอนนั้นต้องการจบสงครามกับอาณาจักรเอลฟ์ให้เร็วที่สุด เพื่อเตรียมตัวเผชิญกับสงครามใหม่ที่คาดว่าจะเกิดในอนาคต สงครามกับอาณาจักรมนตรา ในช่วงเวลาเดียวกัน อาย ออลา และมาเลได้อาศัยช่วงชุลมุนเข้ามาในปราสาทของเดเคม เป้าหมายของอายคือแอบขโมย magic item ทั้งหมด ในตอนที่อาณาจักรเอลฟ์วุ่นวายกับกองทหารของศาสนจักรสเลน สถานการณ์ในตอนนั้น อายได้ใช้เวทพรางตัวสมบูรณ์ปล่อยให้ออร่ากับมาเล่เป็นคนนำเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจ หากว่ามีศัตรูเข้ามาเห็นหรือโจมตีเข้ามา และแผนของไอก็ได้ผลจริงๆครับ เพราะหลังจากนั้นไม่นาน เดเคมได้ตามกลิ่นอายของออร่ากับมาเล่มาจนถึงห้องโถงขนาดใหญ่ในปราสาท ห้องโถงที่คลุมด้วยดินจำนวนมาก เดเคมโผล่เข้ามาอย่างไม่ให้ซุ้มให้เสียง แถมยังเป็นการโผล่มาในระยะ 10 เมตร ที่ขนาดออร่าก็ยังไม่ทันรู้ตัว แต่ในตอนนั้นเดเคมไม่เห็นอาย เพราะอายใช้ Perfect Unknowable อำพรางอยู่นั่นเอง เดเคมในตอนนั้นครุ่นคิด คิดว่าออร่ากับมาเลเป็นหนึ่งในสายเลือดของตน เพราะว่าสีของดวงตาที่มีสองสีเหมือนกัน แต่คิดเท่าไหร่ก็คิดไม่ออก เพราะเดเคมมั่นใจว่าตัวเขาไม่เคยให้กำเนิดลูกกับดาร์กเอลฟ์แต่หลังจากเขาเห็นออร่ากับมาเลที่ทนแรงกดดันจากตัวเขาได้ เดเคมก็เริ่มมั่นใจทีละเล็ก ว่าออร่ากับมาเลต้องเป็นหนึ่งในสายเลือดของเขาแน่ๆ อาจจะเป็นรุ่นหลานที่เกิดจากลูกของเขาอีกที อะไรทำนองนั้น สิ่งที่เดเคมทำคือพูดเชิงออกคำสั่ง ให้ออร่ากับมาเลหนีตามเขาออกจากปราสาท เพราะปราสาทแห่งนี้กำลังถูกโจมตีด้วยฝีมือของทหารศาสนจักรสเลน เหตุผลที่หนีไม่ได้เป็นเพราะว่าเดเคมหวาดกลัวอะไรครับ แต่เดเคมรู้สึกยุ่งยาก ไม่อยากเสียเวลาไปกับเรื่องไร้ประโยชน์ ส่วนจุดหมายที่จะหนี คือพื้นที่สักแห่งหนึ่งในป่าเอเวอร์เชอร์ อาจจะเป็นจุดที่แม้แต่คนของศาสนจักรสเลนก็ตามไปไม่ได้ ไอที่ยืนดูด้วยผลของ Perfect Unknowable อยู่ในสภาวะงงงวยนิดๆ เพราะไม่มั่นใจครับ ว่าเดเคมมีความเกี่ยวพันยังไงกับออร่าและมาเลหรือเดเคมจะเป็นลูกหลานของหนึ่งในผู้เล่น ที่มีความเกี่ยวข้องกับผู้สร้างของออร่ากับมาเลแต่คิดไปคิดมาก็ดูจะไม่ใช่ เพราะถ้าเกี่ยวข้องกันจริง มันต้องมีข้อมูลอะไรที่มากกว่านั้น แต่จากนั้นไม่นานความสงสัยก็หายไป เพราะเดเคมองว่าออร่ากับมาเลเป็น Dark Elf ที่แข็งแกร่ง เป็นหลานของตนที่มีสายเลือด Dark Elf ไหลเวียนในร่างกาย เป็นทายาทที่ประสบความสำเร็จ เดเคมจึงคิดจะต่อยอด ด้วยการพาออร่ากับมาเล่หนีและให้ทั้งสองเป็นแม่พันธุ์ที่จะอุ้มท้องลูกของเขาในอนาคต เพื่อให้กำเนิดเอลฟ์ที่แข็งแกร่งออกมาอีกเรื่อยๆ โดยไม่สนใจเลยสักนิด ว่าออร่ากับมาเล่จะเป็นหลานอย่างที่เขาเข้าใจหรือไม่ และหากใครงงว่ามาเล่ที่เป็นผู้ชายเกี่ยวอะไรด้วย ก็ต้องตอบว่า เดเคมคิดว่ามาเล่เป็นผู้หญิงนั่นเอง สิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนั้นคือทันทีที่เดเคมพูดจบ ไอที่ยืนอยู่แนวหลังมาตลอดได้ขยับมาอยู่ระหว่างเดเคมกับออร่า โดยที่ Perfect Unknowable ยังคงสภาพอยู่ครับ และจากนั้น ไอได้ใช้กำปั้นของตัวเองต่อยเข้าไปที่ใบหน้าของเดเคมสุดแรง มันคือหมัดแห่งความโกรธ ที่แม้แต่ skill ควบคุมอารมณ์ของ undead ยังระงับไว้ไม่ได้ การต่อยนี้ทำให้ผลของ Perfect Unknowable หายไปทันที พร้อมกันนั้น ไอได้ตะโกนไปยังเดเคมที่ลอยกระเด็นไปไกล ว่าไอ้กามวิปริตใคร่เด็กบังอาจมีอารมณ์กับลูกสาวที่คนอื่นฝากข้าไว้เหรอ ไปตายซะ หลังเดเคมพยุงตัวขึ้นมาพร้อมกับใบหน้าเปื้อนเลือด เขาก็ถึงกับตกใจที่เห็น undead อยู่ในห้อง แถมยังโผล่มาตอนไหนก็ไม่รู้ และคิดไปเองครับ ว่าไอคือ undead ที่ถูกเรียกมาจาก necromancer ไม่ dark elf ตนใดก็ตนหนึ่ง ไอจึงสวมรอยว่าเขาคือผู้พิทักษ์ที่เกิดจากพลังของออร่ากับมาเลและพ่อแม่ของเขารวม 4 คน พร้อมกับท้าทายไปยังเดเคมทำนองว่าให้มาสู้กันตัวต่อตัว โดยแอบส่ง message ให้มาเลว่าหากไอพลาดท่าเมื่อไหร่ละก็ เขาอนุญาตให้ออร่ากับมาเลร่วมวงต่อสู้ทันที สถานการณ์ในตอนนั้น คือเดเคมเข้าใจไปแล้วครับ ว่าไอคือ undead ระดับสูง บริวารของออร่ากับมาเลและเดเคมก็พร้อมกำจัดไอทิ้ง เพื่อชิงตัวออร่ากับมาเลไปอยู่ด้วยกัน ส่วนออร่ากับมาเลก็ไหลตามน้ำแสดงละครว่ากษัตริย์แห่งอาณาจักรมนตรา คือ undead ที่ถูกเรียกมาด้วยพลังของ necromancer การต่อสู้ถือว่าเป็นไปอย่างดุเดือดครับ เดเคมได้ใช้เวทอัญเชิญ Primal Earth Elemental ภูตดินต้นกำเนิดที่มีเลเวลเกิน 80 และเดเคมเรียกมันว่าเบฮิมอตรูปลักษณ์ของมันคล้ายโกเลมขนาดใหญ่ที่ร่างกายประกอบไปด้วยดิน ก้อนหิน และแร่ธาตุจำนวนมาก มันคือผู้ที่มีพลังโจมตีร้ายกาจแถมยังเป็นการโจมตีประเภททุบตีที่ไอเสียเปรียบอีกด้วย จุดเด่นของภูตดิน คือความแข็งแกร่งและเลเวลที่สูงกว่าเดเคม ส่วนจุดอ่อนนั้น คือมันจะเผาผลาญพลังเวทของเดเคมไปเรื่อยๆ ที่ต่อให้เดเคมมีพลังเวทเยอะแค่ไหน แต่ถ้าเป็นการต่อสู้ยืดเยื้อล่ะก็ ยังไงเดเคมก็เป็นฝ่ายเสียเปรียบ การต่อสู้เป็นไปอย่างดุเดือดครับ ไอหลอกให้เดเคมใช้พลังเวทไปมากมาย ทั้งเวทระดับ 4 Tremor Sense ตรวจหาเป้าหมายจากแรงสั่นสะเทือน เวทระดับ 9 Tempest สร้างพายุที่บ้าคลั่งและรุนแรง และเวทระดับ 10 Mercy of Cholia Robusta เดเคมใช้เวทระดับสูงไปมากมาย แถมยังถูกเผาผลาญพลังเวทมหาศาล จากผลของการคงสภาพเบฮิมอตจนในท้ายที่สุด ไอที่เห็นว่าพลังเวทของเดเคมลดน้อยลง จึงเปลี่ยนจากตั้งรับเป็นโจมตีที่เบฮิมอตไอใช้เวทโจมตีมากมายใส่เบฮิมอตจนมันกลายเป็นก้อนดินธรรมดาไร้พลัง ไร้พิษสง แถมยังส่งผลร้ายต่อสภาพจิตใจของเดเคม เพราะตลอดเวลาหลายร้อยปีที่เขามีชีวิต เดเคมไม่เคยเห็นเบฮิมอตถูกจัดการเลยสักครั้ง แถมมันยังถูกจัดการอย่างง่ายดาย ที่แม้แต่เดเคมก็ไม่อยากเชื่อสายตาของตัวเอง แต่ไอก็ไม่ปล่อยให้เดเคมตะลึงนานครับ เพราะทันทีจัดการเบฮิมอธไอก็ใช้เวทระดับ 10 Reality Slash เข้าใส่เดเคมเต็มๆ ร่างกายของเดเคมเต็มไปด้วยเลือด และทันใดนั้น ความเจ็บปวดที่เดเคมไม่เคยสัมผัสมาก่อน ก็แผ่ขยายไปทั่วร่างกาย ไอได้ยื่นข้อเสนอให้เดเคม ว่าถ้ายอมจำนนตอนนี้เขาจะไว้ชีวิต และรับประกันความปลอดภัยให้ ข้อเสนอนี้ทำให้เดเคมลังเลครับ เพราะสภาพร่างกายของเดเคมในตอนนั้น คือร่างกายที่เหลือพลังเวทน้อยนิด ถึงแม้บาดแผลจะค่อยๆถูกรักษาด้วยผลของเวท Mercy of Cholia Robusta แต่มันก็ช่วยทำได้แค่พลังกายกลับมาเท่านั้น ไม่สามารถฟื้นฟูพลังเวทได้ สิ่งที่เดเคมทำคือวิ่งพุ่งเข้าใส่ไอด้วยความเร็ว มันคือการพุ่งเข้าหาที่ทำให้ไอคิด ว่าเดเคมต้องเลือกเป็นวิธีต่อสู้ มันเป็นการต่อสู้ระยะประชิดแน่ๆ แต่ดันผิดคาดครับ เดเคมวิ่งเลยไอไปดื้อๆ โดยมีเป้าหมายที่แท้จริงอยู่ด้านหลังของไอ ทางออกเดียวของห้องโถง บันไดปราสาทที่ทำให้หนีออกจากที่นี่ ถึงแม้ไอจะใช้เวทหยุดเวลา แต่เดเคมดันไม่รับผลของเวทเลยสักนิด และถึงแม้ออร่าจะใช้ท่าโจมตี ลูกศรเย็บเงา ท่าที่จะตรึงเป้าหมายที่ถูกลูกศรโจมตีไว้กับเงาบนพื้น เดเคมก็สลัดมันหลุดได้เช่นกัน และบทสรุปในตอนนั้น คือเดเคมหนีออกมาได้ด้วยสภาพร่างกายที่พลังเวทแทบจะเป็นศูนย์ ส่วนทางด้านของไอได้สั่งให้มาเล่ตามไปด้วยตัวเอง พร้อมกับออกคำสั่งให้สังหารเดเคมให้ได้ และเหตุผลที่ไอกับออร่าไม่ตามไป เป็นเพราะไอต้องการให้ออร่าเป็นองครักษ์ ในขณะที่ตัวเขาเพลิดเพลินกับการขโมย magic item นั่นเอง ตัดภาพกลับมาที่เดเคม ในตอนนั้นถ้าเดเคมหนีออกจากปราสาทและพยายามลบร่องรอยของตัวเอง มันก็มีเปอร์เซ็นต์ที่จะหนีรอดครับ แต่เดเคมดันไม่ทำแบบนั้น เดเคมเลือกวกกลับไปที่ห้องของตัวเอง มันคือห้องนอนที่ปกติ ภายในจะเต็มด้วยผู้หญิงเผ่าเอลฟ์ หญิงสาวที่ถูกเดเคมใช้เป็นที่ผลิตทายาท เดเคมคิดครับ ว่าอย่างน้อยถ้าจะหนีก็ขอพาเอลฟ์เพศหญิงหนีไปด้วยสักคนสองคนก็ยังดี หนีไปเพื่อผลิตทายาทสืบทอดสายเลือดแข็งแกร่งต่อไปอีกเรื่อยๆ แต่สิ่งที่รอเดเคมอยู่ในห้อง กลับเป็นร่างไร้วิญญาณของเหล่าเอลฟ์เพศหญิง เลือดสีแดงสดกระจัดกระจายอยู่เต็มห้อง และปลายทางของสายตา มีร่างของผู้หญิงตัวเล็กในชุดเกราะลอยอยู่ เธอพูดกับเดเคมว่ามาแล้วเหรอ ยินดีที่ได้พบนะ คุณพ่อ เจ้าของเสียงนี้คือแอนทิลีน เฮลานโฟเช ลูกสาวของเดเคมกับผู้หญิงจากศาสนจักรสเลน ผู้หญิงที่เดเคมไปลักพาตัว จนกลายเป็นชนวนสงครามระหว่างศาสนจักรสเลนกับอาณาจักรเอลฟ์ เดเคมในตอนนั้นยังไม่รู้ครับ ว่าแอนทิลีนคือใคร เดเคมคิดไปไกลถึงขั้นว่าแอนทิลีนคือแม่ของ Dark Elf ทั้งสอง ออร่ากับมาเล่ แต่ยังไม่ทันจะได้ถามข้อมูลเพิ่มเติม แอนทิลินก็ไม่รอช้าที่ใช้อาวุธของตัวเอง โจมตีเข้าใส่ขาของเดเคม ก่อนจะลากเดเคมเข้าไปในห้องเพื่อสะสางความแค้นที่เก็บมายาวนาน แต่ถ้าว่ากันตามตรง ถึงแม้เดเคมจะพลังเวทใกล้หมด แต่พลังกายของเดเคมยังสู้ได้ครับ หากว่าเจอศัตรูที่อ่อนแอกว่าเล็กน้อย เดเคมก็ยังจัดการได้ด้วยพลังการโจมตีกายภาพ แต่แอนทิลินกลับเป็นตัวตนที่เหนือกว่านั้น แถมยังเจอเดเคมในสภาพที่ไม่เต็มร้อย ดังนั้นจึงไม่แปลกอะไรครับ ที่เดเคมจะถูกเล่นงานง่ายๆ ง่ายซะจนแอนทิลินคิด ว่าแม่ของเธอพลาดท่าให้ไอ้กระจอกคนนี้จริงๆหรอ แอนทิลินในตอนนั้นใช้เท้าเหยียบแผ่นหลังของเดเคมที่นอนคว่ำอยู่ตรงหน้า แรงเหยียบของเธอมหาศาล มหาศาลซะจนเดเคมถึงกับหายใจไม่ออก จะพูดร้องขอชีวิตก็ทำไม่ได้ เดเคมได้แต่คิดในใจ ว่าไม่อยากเจอจุดจบแบบนี้ มันทั้งเจ็บ ทั้งทรมาน อยากได้รับการช่วยเหลือจากใครสักคน แต่สุดท้ายมันก็ไม่เกิดขึ้น เพราะทันใดนั้น ทัศนวิสัยของเดเคมก็มืดลง สุดท้าย เดเคมก็สิ้นใจลงภายใต้ฝ่าเท้าของลูกที่แข็งแกร่งที่สุดของเขา นั่นเอง และนี่ก็คือเรื่องราวของเดเคมโฮแกน ราชาเอลฟ์ที่มีสายเลือดของอดีตผู้เล่นจากอิกดาซิล ราชาเอลฟ์ที่มุ่งมั่นผลิตทายาท โดยไม่สนใจสักนิด ว่าทายาทที่เกิดมาจะได้รับการดูแลที่ดีหรือไม่ เอลฟ์ที่สุดท้ายได้จบชีวิต ด้วยฝีมือของทายาทของตัวเอง และหากมีตรงไหนที่พลาดไปผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย และหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตาม Ani-Talk ไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ